เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สาหร่าย
อุ้ย นี่
เซ็กซี่รถโอ้มา
ที่เขารัดอ้อยอ่ะ
สกิดข่าวสามเรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
นี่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  มาดูนี่ ตรงเนี้ยน้ำแห้ง วันนี้เราจะมา จับปลาน้ำที่แห้งเนี่ย เอาไปปล่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอีกไม่นาน นกก็จะมากินพวกเขาเนี่ย น้ำนิดเดียวถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว มาดูกัน โอ้ยโคลนลึกมากเลย ลงเลยลูก ไป ไปที่นู้นแหละ ลอยจับนี่ไว้ไปติดฝั่งดิ ติดฝั่งเลย เลี้ยวโค้งมา เลี้ยวโค้งมา ยกขึ้นดู
ล้าง
แฟงเขาบอกว่าอย่าลงลึกสิ
ว่าลงลึกตรงไหน
มันมีแต่ขี้โคลนเนี่ย
ขาดปะเนี่ยพอทำมันลงลึก
ไหนละป่า
ไม่มีเลย
ยกขึ้นนี้ โอ้ยต่อยไปนู่น ไปในบ่อนั่นแหละ ปลาไปในหมดปลามุดหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ จับดีๆนะ อยู่ตรงนั้นแหละ เจ้าไปอยู่ไหน ทำไมไม่มา ยก โอ้ย ได้อยู่นี่ว่ะถอยไป สงสัยปลาไม่อยากไปกับเราถอยไปนี่
ปิดปิดปิด
สาจะไปปล่อยนะเนี่ย ไป ติดฟัง เออ ติดฟัง ไม่อยากไปกับเราเหรอ สงสัยอยู่นู่น ไป อะไรวะเนี่ย
สาลาย
อุ้ย นี่
เรียกที่รถโอ้มา
ที่เขารัดอ้อยอ่ะ ดูสิ นี่แหละที่รถอ้อยมันตกอ่ะเนี่ย โอ้โหอันนี้ ต้องเอาไปขายนะเนี่ยถ้าใครเป็นเจ้าของมาเอานะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ หนักประมาณเกือบกิโลอ่ะ โอ้โห ดูดิ มาหาปลาได้สมบัติ โอ้ เดี๋ยวงมอีกก่อนเผื่อได้ เผื่อมีคนจมอยู่ในนี้ แฟงงมดิลูก คนจมอยู่นี้ป่ะเนี่ย เออ ขนาดเชือกอ้อยยังอยู่เลย เออ นี่ ไม่ใช่คนปลาเอาแฟง ได้ปลาเฉยเลยมันจะงมเอาคนนะเนี่ย มีคนอยู่ในนี้ป่ะเนี่ย เออเด้อ งมลูกงม ถ้าอยู่ก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่คนเป็นปลา อุ้ย มาแฟงซ่อนเลยดีกว่าลูก เผื่อได้คน เร็ว ตอนตรงนี้ก่อน เผื่อได้คน รถอ้อยตกตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเหรอ
ไม้ไม้
ฮะ
ไม้ไม้
ไม้เหรอ ไม่ต้องเอาขึ้น คิดว่าคนโอ้ย
โอ้โหเหยียบไปนี่ก็ปากเลย
มา เนี่ยหาปลาตรงเนี้ยต้องระวังนะเนี่ย ดูสิ เมื่อกี้ได้เชือกที่เขารัดอ้อยอ่ะ โอ้โห ขนาดเชือกจมลงไปเลยนะ เอาตกใจหมดพ่อมึง ไอ้นี่เป็นเลย ดักไปเลย ติดคนแล้วโอ้ยหักออกได้ปะเนี่ย
เข้าแล้วเห็นแล้ว
เข้าแล้วใช่ไหม คนหรือปลา ปลาใช่ไหม ไหนอะ
เอ้า
ผีหลอกปะวะเนี่ย
ผีพาเหรอ
ถอยมา ถอยมาถอยมานี่ อือหือ แสดงว่า โอ้ยดูน่ะลำอ้อยไหม เออ อุ้ยนั่นไปแล้ว นั่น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  เดี๋ยวล่ะ ไปติดฟังติดฟัง กักไว้ นี่นะครับ หน้าตาของพวกเขาที่เขาจะไปกับเรา นี่ มีกระทั่งไอ้ ปลานิลนะครับ นี่ ปลานิลอยากไปกับเรา คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ เราก็กลัวปลา เขาจะ แห้งนะครับเราก็เลยน้ำแข็ง มาใส่เขาไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เทเลยลูก อืม มีนี่ด้วย ฉลามด้วยเนี่ย นี่ มีปลาฉลามด้วย ฉลามก็อยากไปนะครับ มีใครอยากไปอีก นี่ สรุปแล้ว เขาอยากไปแค่นี้ มีอีกเยอะนะครับที่เขาบอกว่าเขาจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว โอกาสหน้า เราจะพาพวกเขาไปอีก วันนี้เราจะย้ายที่กันแล้วไปล้างตัวลูก